ที่วางต้นไม้อันนี้อินเทชั่นเนาะพี่น้องอืม เออเขาทำกระถางอันนี้น่ารักดีนะเนี่ย อืม ดูสิ เห็นไหม นี่ เจอแล้วเจอแล้ว อู้จะเอาแบบไหนเนี่ย เออ จะเอาแบบไหนเนาะ ป๊าดอันนั้นน่ะสามร้อย ข้างชั้นบนนี่สามร้อยหมดเลย สวย ดูข้างล่าง โอ้เอาอันนี้นะอันนี้สวยดี เออดูสิมีไฟด้วยร้อยกว่า เอาแบบไหน มาดูไว้ดูไว้อันนี้สองร้อยอันนี้ก็น่ารักนะ ลูกแก้ว เออ สวยสวย ชอบ แต่งสวน อันนี้น่ารักนะ <laughs> เอออันนี้ก็น่ารัก มีพวกฆ่าเหา นี่ ยาสระผมนี่พวกฆ่าเหาของเขาดีดีนะ ใช้อย่างดีหายเลย ใครมีเหา จะเอานี้ไปล้างเตาอบ ดูซิว่าจะเห็นผลไหม อ่า ดูเนาะ ดูดูดู อาหารหลักคนเยอรมัน เอ่อใส่กรอก ซื้อมาบางอันเห็นบ่นี่ มายองเนสหรือเปล่านะ จะก็ใส่สองอย่างสามอย่าง โอ้ย เอ่อ เข้าใจแบบนี้ เต้นตะเลนเต้นเต้นตะเลนเต้นเต้นเต้นตะเลนเต้นเต้น อ้าว อืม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  อืมอืม ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ช่วงเวลาแห่งการรอคอยปลาสลิดทอด จะมาล่ำ จะมาล่ำก่อนสั่นสั่นเว้านำกันพอได้มวนพุ่นแล้ว โอ้ย มื้อนี้สิมากล่อมโลกจักสั้นๆเนาะจ้ะเนาะ ช่วงรอปลาสลิดหิวข้าวแล้ว จักสิเฮ็ดหยังให้เบิ่ง มาลองลำสั้นๆให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะอืมบ่แม่นหมอลำดอกเด้อ <laughs> จำเขามามาลำเล่นซื่อๆเออ <laughs> เห็นว่ามันม่วนเนาะจ้ะเนาะอืม เห็นว่าม่วนก็เลย <coughs> ได้ท่อนเดียวก็ลำไปเพราะมันม่วน ลำสอนลูกสอนหลาน เออ เอา ลานอนซาเด้อเด้อลา หลับตาเอ้ยแม่สิกอม เลี้ยงเจ้ามาตั้งแต่น้อยจนได้ว่าใหญ่มา จนว่าแม่นี่หน้าเฒ่าแก่ชราการ เลี้ยงลูกหลานหลายคนแต่ข้าวละยังน้อย แม่นี่คอยเพียรเลี้ยงเพียงดวงตาดอกของแม่ แนวใดดียกให้บุตรดาได้ว่าสู่อัน ในโอกาสนี้นั้นแม่สิกล่าวเป็นคำสอน เป็นบทก่อนลำมา ให้จื้อจำเนาะเอาไว้ ลูกแม่เอ๋ย เจ้าอย่าได้ขี้ข้านให้บอกง่ายฟังควร ให้สำรวมคำจาก่อนสิพาเพตาน เว้าคำหวาน อย่ามีสม ใส่อารมณ์ ให้ตั้งเที่ยง โอ้ยเด้ นอ เจ้าอย่าเถียงนอและหายมันดาเจ้าให้เราฟัง จบ <laughs> โอ้ย ไปเบิ่งป่าต่อ เลิฟเลิฟนะจ๊ะ อู้อู้อู้ปลาสลิด จิ้มกับน้ำพริกนี่ พริกสดหั่น พริกกระเทียมว้าย หมักแล้วเรียบร้อย ปลาสลิดมาจ้ะ ทอดกรอบๆอร่อยถึงใจนะจ๊ะ คนอยากโชว์โอ้ย แต่แม่นคักกันยังว่านี่บอกตัวใหญ่ ห้าตัวนะจ๊ะ นี่ผักลวกอันนี้ผักกาดหมูเพิ่นปลูกในสวนก็ยังมีพ่อให้เก็บอยู่เพิ่นว่ามันเก็บมาฝากพี่น้องแตงกวาเนาะ สองเมนูนี้ก็สุดแซ่บแล้วมามาจ้ะ ถึงจะเป็นเดิมๆแต่เพิ่มเติมก็ เมนูแซ่บๆนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> จังไดป้าพรก็กราบงามๆเด้อจ้าขอบคุณหลายๆร้อยเท่าพันเท่าที่เข้ามาให้กำลังใจเด้อจ้าจังไดก็อย่าลืมคนงามเด้อพี่น้องเอ้ย ป้าก็บ๊ายบายเนาะจ้ะเนาะสิได้ไปนั่งกินแซ่บๆเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า บ๊ายบายบ๊ายบาย พริกน้ำปลา อืม จุดปลาสลิดพี่น้อง เอามาโชว์มาโชว์คนชอบโชว์เห็นปะ ตำแจ่วค่อย ผักกาดพี่น้องว้ายแซ่บ กาดหุ่มละบ้านโมเพิ่นเอามาฝาก ลวกจิ้ม กินกับข้าวเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดงานมาเหนื่อยๆก็จั่งซี้เลยจ้า เมนูบ้านเฮาอืม ช่วงนี้อากาศมันเป็นจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ออกไปไสโดนบ่ได้ต้องระวังสุขภาพร่างกายเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยมันปวดไหนดูสิไหนล่ะ กดตรงเนี้ยมันมีปุ่ม อยู่ตรงไหนอ่ะ อ้าว เนี่ยปุ่ม กดมันก็จะเป็นสีแดง เห็นไหม กดมันก็จะเป็นสีแดงเดี๋ยวป้าเลื่อนมาใกล้ๆ เนี่ยมันจะเป็นสีแดง เราจะเอาความแรงเท่าไหร่เราก็ กดเนี้ยกดใช้แขนของเราเนี่ยกด เอ่อดึง เนี่ย โอ้ เอาดิน เปลี่ยนต้นไม้ นานแล้วอ่า ไป ได้ดินแล้ว นู่นวิตามิน